สวัสดีค่ะ พบกับช่องณัชชานะคะ วันนี้ ก่อนที่ณัชจะมาพูดถึง สาม อย่างที่ควรทำให้เป็นก่อนที่จะมาอยู่เมืองนอกนะคะ ก็เหมือนเดิม ใครที่เข้ามาดูใหม่ ยังไม่เคยเข้ามาดูณัชเลยก็ช่วยกดติดตามให้ณัชด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่า สาม อย่างที่ณัชจะพูดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ คุณต้องหัดทำอาหารบ้างนะคะ ไม่ต้องหัดแบบว่าเออ ซะทุกอย่างนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่เคยทำอาหารเลยเนี่ย ณัชแนะนำเลยว่าคุณควรที่จะทำอาหาร ให้เป็นบ้าง อย่างเช่น ทอดไข่นะคะ <laughs> ทอดไข่ บางคนทอดไข่ไม่เป็นจริงๆนะ ทอดไข่ให้เป็นนะคะ ผัด ผัดผัดอย่างเงี้ย ก็คือเลือกอะไรที่แบบว่าง่ายๆนะคะ แล้วก็แกงสักอย่างสองอย่างเนี่ยทำให้เป็นนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น ไม่ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เวลาที่คุณมาแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำอาหารไม่เป็นเลย คุณก็ต้องจ่ายเงินซื้ออย่างเดียว แล้วก็ต้องคิดว่าค่าครองชีพที่ต่างประเทศเนี่ย มันแพงกว่าค่าครองชีพของเมืองไทยแน่นอนนะคะ อย่างณัชเองเนี่ย คือประสบการณ์ที่พบเจอมาก็คือณัช เป็นคนทำอาหารไม่เก่งเลยนะคะ จากเมืองไทยเนี่ยคือส่วนใหญ่ซื้อข้าว ซื้อข้าวแกงถุงกินนะคะ คือ จ่ายเงิน จ่ายเงิน จ่ายเงินนะคะ พอมาถึงที่นี่แล้วแบบโอ๊ย มันต้องทำเองทุกอย่างนะคะ มันจะไปซื้อทุกวันไม่ได้ จน <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกว่าการทำอาหารให้เป็นก่อนมาอยู่ที่เมืองนอกเนี่ย ก็คือเป็นอะไรที่ดี และอีกอย่างหนึ่งการที่เราทำอาหารเองเนี่ย มันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราใส่ เครื่องปรุงอะไรไปบ้างนะคะ อย่างที่สองที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้ทำทำนะคะ ก่อนที่มาอยู่เมืองนอกก็คือ มันก็เรื่องในบ้านนี่แหละ ก็คือทำงานบ้านให้เป็นนะคะ ทำงานบ้านให้เป็น งานบ้านมีอะไรบ้าง งานบ้านก็คือ ถูบ้าน กวาดบ้าน ซักผ้า รีดผ้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยทำเป็นเลยเนี่ย เวลาที่คุณมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วแบบมาทำเก้ๆกังๆนะคะ คือยังไงอะ ถ้าแบบว่ามาอยู่เองอะไรเงี้ย มันต้องทำอยู่แล้ว มันต้องดูดฝุ่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นพรมก็ต้องดูดฝุ่นเอง ถ้าเป็นพื้นก็ต้อง ส่วนใหญ่เขาจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะ ไม่ค่อยมีไม้กวาด แต่ที่บ้านนั้นยังมีไม้กวาด ยังใช้ไม้กวาด ยังชื่อซื้อไม้กวาดมาใช้อยู่นะคะ เพราะว่าบ้าน บ้านนั้นเนี่ยคือมีสองชั้น ข้างล่างเป็น เป็นหินแกรนิตนะคะ เป็นหิน หินแผ่นนะคะ แล้วข้างบนเป็นพรมนะคะ ก็ใช้ทั้งเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ใช้ไม้กวาดนะคะ เพราะว่ายังยังติดไม้กวาดบ้านเราอยู่ ซักผ้าซักผ้ามันก็ยังดีมีมันก็มีเครื่อง แต่เราก็ต้องรู้ด้วยแหละว่าการใช้เครื่องการกดใช้เครื่องมันต้องกดใช้ยังไงนะคะ จริงๆแหละมันมาเรียนรู้ใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้มาก่อนเราก็จะมีความมั่นใจ เพราะว่าเครื่องมันก็จะใช้คล้ายๆกันเหมือนเหมือนกัน แล้วก็เรื่องรีดผ้านะคะ รีดผ้าเนี่ย ถ้าเกิดรีดไม่เป็นเนี่ยก็ต้องซื้อเสื้อผ้าแบบที่มันไม่ต้องรีดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ารีดเป็นมันก็มันก็ดีไงเหมือนกับว่าเราเตรียมความพร้อมมา เห็นว่ามันเป็นข้อเล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่บางทีเนี่ยบางคนนึกไม่ถึงนะว่า ถ้าเกิดว่าเราย้ายย้ายประเทศมาแล้วเราทำอะไรไม่เป็นเลยอะนะ เราก็เวลามาถึงอะบางทีเราก็รู้สึกท้อๆเหมือนกันนะ คืออันนี้คนอื่นนั้นไม่ทราบแต่ในตัวนัทที่ประสบเจอมานะ แต่คือคือจริงๆนัทก็ก็ทำเป็นนั่นแหละทำอ่าถูบ้านกวาดบ้านที่เมืองไทยก็ทำอยู่แล้วนะคะ ก็คือทำเป็นอันนี้ก็คือเอามาบอกให้ฟังว่าควรเตรียมตัวให้ดีๆนะคะ ข้อที่สามอันนี้ก็สำคัญ คนอื่นอาจจะคิดว่าไม่สำคัญแต่ตัวของของนัทเนี่ยนัทคิดว่ามันสำคัญนะคะ คือในเรื่องของการเดิน เดินคือแบบถ้าเกิดว่าอยู่ที่เมืองไทยแล้วคุณขึ้น บี ที เอส ขับรถหรือว่า ส่วนใหญ่ก็จะขับรถกับนั่งรถ บี ที เอส กันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่เนี่ยอ๋อนั่งแท็กซี่ด้วยใช่ปะ <coughs> ขออภัยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่เนี่ย มันจะต้องเดินเยอะมากๆนะคะ อย่างของนัทเนี่ยบ้านบ้านนัทจากบ้านนัทไปสถานีรถไฟ แปด นาทีนะคะ แปด นาทีก็ต้องเดินนะ เพราะมันไม่มีวินมอเตอร์ไซค์นะคะ <laughs> ทีนี้ก็เดิน แปด นาที คือมาใหม่ๆเนี่ยก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันไกลมากนะคะ เดิน แปด นาทีนี่โคตรไกล เพราะว่าอยู่กรุงเทพเราก็จะใช้ บี ที เอส เราไกลหน่อยแล้วก็นั่งนั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ใช่ปะแต่ที่นี่มันไม่มี เราก็ต้องเดิน แต่ตอนนี้เป็นคนชอบเดินไปโดยปริยายแล้วเดินเยอะมากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาอยู่ที่เมืองนอกแล้วฟิตร่างกายไว้เลย คือคุณจะต้องเดินเยอะมากนะคะ ในเรื่องของเดินไปขึ้นรถไฟหรือว่าจะเดินไปสถานีรถบัส คือมันจะต้องเจอเหตุการณ์ที่ต้องเดินเยอะมากๆ แล้วคนที่เนี่ยคือต่างชาติเขาจะใช้อ่าเขาจะเดินกันซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ยกเว้นวัยรุ่น วัยรุ่นจะนั่ง Uber นะคะ ถ้ามีตังจ่ายก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซ้อมเดิน <laughs> ก็คือควักเงินจ่ายไปนะคะสามข้อก็ได้พูดไปแล้วนะคะ ข้อแรกคือทำอาหารให้เป็น ข้อที่สองทำงานบ้านให้เป็น ข้อที่สามคือพยายามเดินนะคะ พยายามเดิน เดินให้ได้เยอะที่สุด พอมาถึงมาย้ายถิ่นฐานไปไปอยู่ที่ต่างประเทศจะได้แบบเดินเก่งอะไรอย่างเงี้ย คือเตรียมตัวมาพร้อมอย่างนั้นนะคะอ๋อเดี๋ยวจะแถมให้อีกหนึ่งข้อละกัน ข้อนี้ก็แบบว่าก็มีความรู้สึกว่าสำคัญนะสำหรับนั้นนะ คือถ้าเกิดว่าใคร สามารถที่จะ มี ข้อนี้ก็คือเป็นข้อของเย็บปักถักเย็บอ่าเขาเรียกอะไรอะ เย็บผ้าค่ะ คือใช้เข็มนั่นแหละ บางทีเนี่ย กางเกงมันขาดไปนิดนึง หรือกระดุมหลุดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าทำ ฝึกทำมาก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าที่นี่ทำอะไรมันก็แพงอะที่อยู่ต่างประเทศทำอะไรก็แพง ตัดขากางเกงก็แพง ถ้าเกิดว่าเราเราสอยเป็นเนาเนาสอยเป็นนะคะ มันก็ประหยัดเงินไปได้เยอะนะคะบางทีก็กางเกงขาดนิดนึงเอ้ยมันยังใหม่อยู่ เราก็ยังอยากใส่ต่อหรือเป็นตัวโปรดของเราอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบบเย็บเองได้นะคะ ไม่ไม่ต้องไปเสียตังค์ก็คือมันประหยัดตังค์ได้เยอะมากๆนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สี่ข้อแล้วกันนะ ก็คือรวมรวมอีกเย็บผ้าอีกหนึ่งข้อก็เป็นสี่ข้อที่ณัชให้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนที่จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ขาดหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมข้ออะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ล่างนะคะ จะได้แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ฟังมาถึงช่วงท้ายนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ณัชด้วย แล้วณัชจะออกมาทำคลิป ที่เป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนที่จะย้ายไป อยู่ต่างประเทศกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ณัชขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย